สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะครับ ตอนนี้ก็หมอลำเลิกแล้วเนาะ เที่ยงคืนครึ่งนะครับ FC มาเยอะมากเลยนะครับน้องแอม FC น้องแอมก็มาวันนี้ นานๆทีน้องอมแอมจะออกช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะครับ ขออนุญาตเช็ดกล้องเลยนะ ขออนุญาตนะครับเมื่อกี้ผิดพลาดทางเทคนิคนะครับ อุ้ยใครเนี่ย แม่นมเหรอครับ
เป็นโน
อ๋อแม่นมทำไมอยู่หน้ากล้องทำไมสงบเรียบร้อยจังเลยอ่ะ
อยากนอนตอน อันนี้คืออยาก
นี่ครับโอ้โห FC เยอะมากเลยครับทุกคนนี่ นะครับมาหาน้องอุ๋งอิงกันบ้างFC น้องอุ๋งอิงก็เยอะเหมือนกัน FC สุสายใยก็มาเยอะเช่นกันนะครับตอนนี้
โชคดีนะลูกนะ
โชคดีนะจ้า
โชคดีเดินทางปลอดภัยนะ จ้า
จะไม่ได้ตามไปเด้อพอกัน
พรุ่งนี้ไปไหม
รอบนา
พรุ่งนี้ไปไหม
จ้า ว่าได้ไปจ้าติดงานจ้า
ไป
เจอ
ที่ไหนครับพรุ่งนี้
กัน
พรุ่งนี้ระยองจะปลวกแดง
ที่ไหน
ระยอง
ค่ะ
ยอง
วันที่2หมอชิด
อ๋อครับ
มาดูทางน้องอุ๋งอิงบ้าง นี่ครับ เดี๋ยวเราไปหาดาราหน้าห้านกัน <laughs> มันเองสู้ๆ
ค่ะได้เลยเอา
นี่
ซุปเปอร์แมน
สวัสดีครับได้ข่าวว่าวันนี้มาดึกเลย
มาถึง 5:40 ได้เต้นประมาณชั่วโมงหนึ่งจ้า
มา เป็นไงสะใจไหม
สะใจอยู่แต่ว่า
มัน ทำไมยัง
มันยังไม่เข้าแล้วค่ะเลย
อึ้งคลึง
คือเมายังไม่บูด พรุ่งนี้เข้างานช้าแต่ก็จะมาพรุ่งนี้เจอกันคาวาซากิ
ไปแล้วป่ะ
พรุ่งนี้ไปค่ะเพราะว่าวันเกิดหนูค่ะว่าเพราะว่าเป็นวันเกิดกรกฎาคมเข้างานฟรี
อ้าว พรุ่งนี้วันเกิด
มันเกิดแล้วก็
วันเกิดเลยว่าเกิดเดือนกรกฎาคม
ไม่ใช่มันเกิดหนูไม่ได้เกิดหนูเกิดเดือนกรกฎาคมแต่ไม่ใช่มันเกิดหนูเกิดวันที่17
อ๋ออ๋อ เมื่อกี้
แต่ว่าเดือนกรกฎาคมจ้า
เมื่อกี้เห็นขับรถส่วนตัวมาด้วยโอ้โหสวยมา
จ้ารถส่วนตัวมา ซาซ่ากลับแล้วเหรอ
ซาซ่าผมเนี่ยผมหาอยู่เนี่ย
ไม่เห็นนางเลย
เออ
ไปไหนแล้ว
มาใส่ชุดสีชมพูวันนี้มา
เหรอโนมานะไม่เจอนาง
ยังไม่เห็นปกติ จะอยู่
พรุ่งนี้ไปไหม
วันนี้ไปสิครับแอดมินครับ
อ๋อ ที่ไลฟ์สดเห็นหนูได้ทักเข้ามาไหม
ดี เห็น
ที่หนูบอกว่าเลิกกี่โมงอย่าเดี๋ยวเลิกงานแล้วไปเลิกงาน4
อ่า
ทุ่ม
เออ
โรบินสัน
วันนี้เป็นไงบ้าง
เป็นผู้จัดการนะแต่หนูไม่บอกว่าผู้จัดการเนี่ยบอกแต่โรบินสัน
อ่า ใช่
แล้วหนูก็ออกมา หัวหน้าไปแต่งในห้องน้ำ
เห็น
น้ำก็ไม่อาบสักแม่มัน
เห็นขับรถมาแบบมุ่งมั่นมากเลยตอนอยู่ข้างหน้าขับรถแบบมุ่งมั่นมาเลย
พรุ่งนี้ก็เลิกงาน4
จะ
โมงก็จะรีบเลิกแล้วก็มา อาบน้ำแต่ยังไม่แต่งหน้าเพราะว่าจะไปเช่าห้องนู่นเพราะว่าคุยกับเฮียไว้แล้ว
เออ เออ แล้วจะไปยังไง
คุยกับเฮียไว้แล้วมอไซค์ไปไงระยอง
ระยองเลยนะ
คุยกับเฮียไว้แล้วเฮียบอกว่ามาเอาบัตรฟรีเลยแต่ว่าพอดีเฮียมีกิจกรรมพอดีบอกว่ามันเกิด
อ่าอ่า อ่า
แล้วก็ไม่ต้องเอาบัตรฟรีกับเฮียแล้วก็ใช้บัตรประชาชนมายื่นบอกว่าคือกรกฎาก็คือได้ฟรีไปเลยโอเคบอ
อ่า อ่า ก็คือ วันนี้เดี๋ยวขี่มอเตอร์ไซค์ไประยอง
พรุ่งนี้วันที่ 1
พรุ่งนี้ขี่มอเตอร์ไซค์จากกรุงเทพ
วันนี้แหละเพราะมันเที่ยงคืนกว่าแล้ว
ใช่วันนี้ขี่มอเตอร์ไซค์จากกรุงเทพไประยองเดี๋ยวเราจะมาถ่ายคลิป
ก็ไม่ไกลนะก็180 2 ชั่วโมงกว่า
เดี๋ยวเลี้ยงน้ำเก๊กฮวยแล้วเจอหน้านะ
เลี้ยงแม่ด้วยนะมาไกลนะ
เลี้ยงเดี๋ยวเลี้ยงไงเดี๋ยวเลี้ยงไงเดี๋ยวเลี้ยงน้ำเก๊กฮวย
อย่างน้อยก็เสียค่าน้ำมันไป200 กว่าบาท
เดี๋ยวเลี้ยง
ก็ได้บัตรฟรีแล้วก็จะไปเช่าห้องเพราะว่าแม่ต้องไปเช่าห้องเพราะแม่ถ้าไปไกลแม่ไม่ต้องเช่าห้องนะ
อ่า อ่า อ่า
กลับไม่ได้
ได้เดี๋ยวเลี้ยงเดี๋ยวเลี้ยง
เมาอันตราย
เออเป็นไงบ้าง
โอเค
วันนี้สาวน้อยเป็นไงบ้าง ทำไม
โอ้แต่หมายถึงวันนี้คนเยอะนะ
เยอะเยอะ
อย่าหาเจโฮมกันเจโฮมไปไหนแล้ว
เออวันนี้สาวน้อยเป็นไงสาวน้อยเป็นไง
สาวน้อยนะคะถ้าเปรียบเทียบก็ หมอลำปิดวงทุกคณะแล้วเหลือสาวน้อย เต้ยดี
เออ
สนุก
เออ
มีความสุข
เออ
บรรยากาศ
เออ
เป็นกันเอง
เออ
ทำให้กระเทยเกย์เต้นมีความสุข
อ่าใช่แล้วน้องอุ๋งอิงเป็นไงอุ๋งอิง มาไม่ทันชูนี่
เอาฉันมา เห็นแต่ตอนเต้ยลาแล้ว
เออ เป็นไงบ้างเต้น
อุ้งอิงก็เต้นดีเลิศร้องเพลงไพเราะเสียงโอเคเต้นดีแสดงดีแต่มาไม่ทันอุ้งอิง
อืม เออมาไม่ทันใช่ใช่เห็นขับรถมาช้าหน่อย
มาไม่ทันอุ้งอิง
พรุ่งนี้จะ
แต่ชอบการแสดงอะไรรู้ไหม ออมแอม
อ่า
อุ้งอิงมาไม่ทันแต่ชอบการแสดงอุ้งอิง
น้องแอม เอาพูดถึงออมแอมหน่อยเดี๋ยวออมแอมดู
ชอบ โอ้ย ชอบมากเวลาโอ้ยอ่ะมันเหมือนมันเจ็บปวดทรมาน
เอามีอะไรจะบอกออมแอมไหมเพราะว่าเดี๋ยวแอด
ลำโค้งอะไรนะมันลองเหรอ
มีอะไรจะบอก
ฟ้าแรงฟ้าแก่
มีอะไรจะบอกออมแอมไหมดอกออมแอมได้ดูคลิปนี้100%
สวัสดีค่ะแพนเค้กนะคะ ทำงานอยู่ในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งนะคะก็เป็น FC หมอลำทุกคณะไปทุกคณะแต่ตอนนี้คือมีสาวน้อยปิดวงอ๋อสาวน้อยยังไม่ปิดวงนะคะแต่ว่าก็ เราก็ไปเพราะเราคุยกับเฮียเต้ยแล้วว่าเราจะไป4 วันเลย
อืม
ก็จะเมื่อวานก็ไปมูรี
อืม
วันนี้ก็มานี่งานที่2
อืม
แล้วพรุ่งนี้ก็จะไปคาวาซากิแล้ววันที่2ก็จะไปหมอชิดก็จะไปให้ครบเลยใช่ก็จะไปให้ครบ
อืม อืม อ่ะ ถ้าไปเจองาน
13ก็มีอีกไม่ใช่หรอ
อ่ะรอบนี้นะ
นี่กิ่งแก้ว13 ก็ไปอีกไปให้หมดเลยเพราะว่า
ใช่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่13
วันที่ 3ไปให้หมด
3
เงินแดกข้าวไม่มีช่างแม่มัน
เออ
ขอให้สนุกสนานเราชอบสนุก
เออ โอเคเดี๋ยวเจอหน้าผมเลี้ยงน้ำเก๊กฮวยโอเคจับมือ
เราชอบสนุกแล้วฝากบอกออมแอมนะคะเพชรลำเพลินนะคะว่า ถ้าเป็นไปได้แต่ว่าอันเป็นไปได้เฉยๆ
อุ้ย ออมแอมพูดใหม่ออมแอมไม่ใช่ออมแอมอะไรเมื่อกี้ออมแอมเพชรลำเพลินไม่ใช่ออมแอม
อ๋อออมแอม ออมแอมเพชรบ้านแพงขอโทษค่ะโอ๊ย
ต่อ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 
ออมแอมเพชรบ้านแพงนะคะฝากออมแอมเพชรบ้านแพงก็ ถ้าเรามีสคริปต์หมอลำยังไม่ปิดวงปิด15ถ้ามีสคริปต์ก็ อยากให้ร้องเพลงอยากให้โชว์เพลงเพลงอะไรรู้ไหม มักบากอีสานใต้หนูชอบมาก
อืม
หนูจะใส่หัวถ้าแอมออมแอมร้องเพลงนี้ หนูจะใส่เครื่องหัวมาเลยซื้อมาละ1,400 หัวใหญ่ๆอ่ะ
อืม เออเออ
หนูจะใส่มาเลย
เออ
แต่มันยังไม่มีคนร้องไงมักบากอีสานใต้
เออ เออเออ
ชอบมากออมแอมหรือใครก็ได้
เออ
ในวง
เออ
ช่วยร้องให้หน่อย
เออ
มักบากอีสานใต้
ได้
ลองแล้วแบบโชว์เขมรช่วง ต่อจากอะไรต่อโชคสิริชัยใช่ป่ะที่ออกมา
อ่าอ่า
นั่นแหละลองปุ๊บแล้วก็เท
เออ
มักมาบองอีสานใต้นั่นแหละ
เออ
นั่นแหละช่วงนั่นแหละออกมาต่อสิริชัย
เออ
แม่ก็จะใส่หัวออกมาเลิศ แล้ววันที่15
คนที่ร้องก็คือปันปันนะตอนนี้ปันปันร้อง <laughs>
เอาแอมมันลืมว่า
ตอนนี้ปันปันร้องแทนแล้ว
นี่ วันที่15อันหนูพูดจงๆนะ
เออ
หนูทำคิวไว้แล้วลางานไว้แล้ว
เออ
15อันนี้ถ้าเห็นหนูก็คือว่าโชคดีนะ
เห็นแน่นอนเห็นแน่
วันที่15
ไปกับอีสานออนซอนป่ะ
ไม่หนูไม่ได้ไปกับใครหนูไม่มีแฟนคลับหนูไม่มีฐานแฟนคลับหนูไม่มีค่าบัตรไม่มีค่าตั๋วไม่มีสปอนเซอร์
เออ เออ
หนูไปเองด้วยใจรัก
เออ
วันที่15เจอกันเลยนะคะ
เอารถมอเตอร์ไซค์ไป
15มอไซค์ไปมหาสารคามบ้านแพงเจอกันค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
เปิด PGS แล้ว494 กิโลเจอกันมอเตอร์ไซค์จากกรุงเทพมหานคร15ปิดวงสาวน้อยมอเตอร์ไซค์เจอกันค่ะ
เดี๋ยวเลี้ยงน้ำเก๊กฮวยสัญญา
ขอบคุณค่ะเจอกันแล้วเลี้ยงหนูเลยนะ
โอเคโอเคเดี๋ยวเจอกันขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
เดี๋ยววันนี้ก็จะกลับแล้วนะคะวันนี้ไม่ได้อยู่แถวนี้นะอยู่แถวบางปูปากน้ำมอไซค์มา
ครับ อ๋อไม่ไกลเออ
หมอลำที่ไหนก็กระเทยที่นั่นแต่หนูก็ชอบหมอลำทุกคณะสาวน้อยก็ชอบสนุกสนานจ้าขอบคุณค่ะ
เออ โอเคนะขอบคุณมาก ครับครับสวัสดีก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดหัวใจเป็นกำลังใจให้กับช่องดีเลิศประเสริฐศรีด้วยนะครับสวัสดีครับ